เย้สวัสดีทุกคนเลย วิธีปล่อยวางความกังวลนะคุณรู้ไหมว่าความกังวลเนี่ยเราฝึกฝนกันมาตั้งแต่เด็กเนาะที่สำคัญก็คือคิดอะไรไม่ออกก็ส่วนใหญ่ก็คิดกังวลเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเนาะหรือว่าเรื่องในอนาคตที่เรายังไม่รู้บทสรุปถึงมันหรือแม้กระทั่งความจริงตรงหน้าที่เกิดขึ้นหรือปัญหาในตอนนี้เนี่ยแน่นอนก็ไม่รู้ทำอะไรก็ต้องกังวลไปก่อนนะแต่จำไว้ว่าผลลัพธ์ของการกังวลเนี่ยคือสร้างสิ่งนั้นล่วงหน้า นี่ให้เจอซ้ำอีกโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ผลลัพธ์ของมันแล้วเนี่ยคุณก็บอกกับตัวเองว่ากังวลไปก็ไม่มีอะไรดีโอเคไหมลูกเพราะนั้น พูดถึงแต่สิ่งที่คุณอยากได้เนาะไปละลาเรื่องอื่นนะมีความสุขกับชีวิตเนาะหรือว่าไปทำอะไรที่มันเบาคิดเรื่องเบาดีกว่าคิดเรื่องหนักเนาะเพราะว่าการกังวลเนี่ยคือเรื่องหนักถูกไหมเออไม่มีใครกังวลแล้วรู้สึกเบานะลูกนะเพราะฉะนั้นกังวลเนี่ยคือ เป็นเรื่องที่เขาเรียกทำตัวเองเนาะทำตัวเองเนาะแล้วก็ไม่เป็นประโยชน์ต่อตัวเองนะวันนี้เอาดุ้งมาฝากเย่อู้นี่จะให้ดู แดแดแด